สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 525 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะEP นี้คลิปนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้ไปแบ่งพระนะครับคุณลุงนะครับท่านหนึ่งมานะครับ ต้องบอกว่า เป็นพระที่เก่าเดิมนะครับเก่าเดิมนะครับเจ้านี้นะครับคุณลุงท่านนี้นะครับ เจ้าของพระนะครับ เขาจะชอบเก็บพระเก่าๆนะครับ เก็บพระสมเด็จเก่าๆแล้วก็ ถักลวดเก่าๆแบบนี้นะพี่นะแต่องค์ถักลวดนี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่เดิมจริง ๆ ไม่ผ่านการใช้เลย เป็นพระที่เดิมจริง ๆ ไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะเห็นไหม คนสมัยโบราณนะครับเขาไม่มีกรอบเขาก็ต้อง ถักลวดแบบนี้นะพี่นะถักลวดนะครับถักลวดนะครับ แล้วก็จะมีการแบบเลี่ยมวินเทจแบบนี้นะพี่เห็นไหม เลี่ยมอันนี้เลี่ยมวินเทจนะเขาเรียกเลี่ยมวินเทจนะพี่นะ พอหลังๆมาก็จะมีการเลี่ยมพลาสติกนะครับเลี่ยมพลาสติกแล้วก็เลี่ยมแบบวินเทจแบบนี้พี่ๆเห็นไหมครับอันนี้เลี่ยมเปิดหน้านะเปิดหน้าปิดหลังเห็นไหมครับเลี่ยม เปิดหน้าปิดหลังอันนี้เจ้าของเขาเอาห่วงมาใส่ใหม่นะพี่นะเจ้าของเขาเอาห่วงมาใส่ใหม่เห็นไหมครับ นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับมาดูองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมด้านในเห็นไหม ซอกด้านในเนี่ยอันนี้เป็นคล้ายๆปิดทองนะครับพี่นะ คล้ายๆเศษปิดทองนะครับนี่แล้วดูความเก่าข้างในเนี่ยพี่เห็นไหมเดิมนะครับพระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้นะสภาพ ผมได้มาหลายองค์แล้วนะครับพระแบบนี้นะครับได้มา 2-3 องค์แล้วนะพี่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับแต่นะครับแต่จะมีพวกสนิมพวกฝุ่นนะครับเข้าไปยัด ตามซอกตามองค์พระนะพี่ๆนะเห็นไหม นี่ดูลวดทองแดงนะครับลวดทองแดงนี่ แดงเป็นมะขามเปียกแล้วนะพี่นะแดงเป็นมะขามเปียกแล้วนะพี่นะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่เขาจะชอบทิ้งฐานไว้ข้างล่างเห็นไหม เส้นขอบซุ้มปุ๊บเขาจะมี ไปปลายเนื้อออกมานะครับบางองค์เยอะบางองค์เตียดชิดก็มีบางองค์ขนาดนี้ก็มีนะพี่ๆเห็นไหมครับดูด้านหลังนะพี่ๆนะด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมเม็ดมวลสารเห็นไหมยังเห็นอยู่เลยนะครับนี่ หลังปิปรินะครับเห็นไหมหลังปิปริเยอะๆเห็นไหมครับ พี่ๆดูลวดดิพี่ดูลวดความเก่าของลวดดิครับเห็นไหม โอ้โหเนี่ยพี่เห็นไหม ลวดทองแดงเนี่ยจนแดงเป็นมะขามเปียกแล้วนะพี่นะแดงเป็นมะขามเปียกแล้วนะครับพี่นะ คนสมัยก่อนเนี่ยคน รุ่นเก่าๆนะเขาถักลวดนะครับเห็นไหมศิลปะการถักลวดของเขานี่สวยงามจริงๆนะพี่ สวยงามนะครับสวยงามนะครับองค์นี้นะพี่นะเอาไป 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะ 8,500 บาทนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะพี่นะค่อยๆไล่ๆดูเนื้อเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ดูความเก่าของเหล็กนะครับ มีสนิมเขียวเกาะเต็มหมดเลยนะครับ องค์พระก็มีแต่พวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปเกาะเต็มหมดนะครับพี่ๆนะเห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับพี่ๆนะครับองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่นะ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับผม เห็นไหมครับดูความเก่าของ ลวดทองแดงนะครับพี่ๆนะดูความเก่าของลวดทองแดงไหมครับนี่ ตรงสนิมเขียวแล้วก็แดงเป็นมะขามเปียกแล้วนะพี่นะลวดนะครับ นี่ครับด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับพี่ๆนะ ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ นะครับด้านข้างตัดเรียบร้อยเลยพี่เห็นไหม นี่ด้านหลังนะครับพี่โอ้โหนี่พี่ เก่าจริงนะเก่าจริงนะครับใครพลาดน่าเสียดายนะครับเจ้าของใหม่นะครับเจ้าของตัวจริงทักมาได้เลยนะครับเจ้าของตัวจริงทักมาได้เลยนะครับเชื่อนะครับว่าเจ้าของตัวจริงเนี่ยเขาทักมาเขาซื้อเลยปิดเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมผมได้มา2องค์นะพี่นะได้มา2องค์บ้านเดียวกันนะครับบ้านเดียวกันเห็นไหมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับอันนี้นะครับเป็นพระที่ ผ่านการใช้มานะครับแต่เขาเปิดหน้าเห็นไหมพี่เลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังเห็นไหมเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังเห็นไหมหลังเนี่ยเป็นหลัง แบบนี้เลยนะพี่นะเป็นหลังเขาเรียก หลังแบบอะไรเขาเรียกหลังกาบหมากนะพี่นะ เห็นไหม เห็นไหมหลังแบบนี้เห็นไหม หลังกาบหมากเลยนะพี่ๆเห็นไหม เนี่ยมีทองด้วยนะมีแบบปิดทองด้วยนะเห็นไหม อันนี้เลี่ยมวินเทจนะพี่นะแบบนี้เลี่ยมเก่าเก่าแบบวินเทจเลยพี่เลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังเห็นไหมครับนี่ องค์นี้ต้อง เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม ดูเนื้อได้ครับนี่ โหเนื้อเป็นจ้ำๆเลยนะพี่นะเป็นจ้ำๆเน่าๆเลยนะเห็นไหมตรงที่เขาเปิดออกเนี่ยเป็นเนื้อเป็นจ้ำๆเน่าๆเลยเป็นก้อนๆเห็นไหม เป็นก้อนๆนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้จะค่อนข้าง แก่ไปทางปูนนะครับแก่ปูนนะครับเห็นไหมมวลสารเห็นไหม เนื้อเขาจะออกขาวๆ A นะเนื้อ A นะพี่นะเนื้อ A ทั้งคู่นะครับเนื้อ A ทั้งคู่นะครับเห็นไหมมีการลงรักปิดทองนะครับ มีการลงรักปิดทองนะครับพี่เก่าๆนะพี่นะ แนะนำนะพี่นะแนะนำนะครับผมว่านะพี่ถ้าท่านไหนชอบนะ เขามาบ้านเดียวกันที่เดียวกันนะพี่นิมนต์ไปคู่เลยนะพี่นะนิมนต์ไปคู่เลยนะครับ เก่าจริงนะพี่นะเก่าจริงๆนะครับเห็นไหมดูกรอบเลยครับอันนี้เขาเรียกเลี่ยมวินเทจนะพี่เลี่ยมวินเทจเลี่ยมแบบ เลี่ยมพลาสติกแบบโบราณโบราณนะพี่นะเลี่ยมพลาสติกแบบโบราณโบราณนะครับดูฝุ่นนะครับพี่ ดูฝุ่นความเก่านะครับเห็นไหมฝุ่น เข้าไปเกาะนะครับนี่เห็นไหมเนื้อเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมเป็นจ้ำๆเลยเห็นไหมครับ เนื้อเป็นก้อนๆเป็นจ้ำๆเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ โอ้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ สวยคลาสสิกอีกหนึ่งองค์นะพี่นะเป็นพระที่สวยคลาสสิกอีกหนึ่งองค์นะเป็นพระที่สวยคลาสสิกอีกหนึ่งองค์เห็นไหมครับเขาเลี่ยมโบราณเนี่ยเขาจะใช้แผ่น1มิลนะครับแผ่น1มิลประกบนะครับแผ่น1มิลประกบเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม ดูดิครับนี่ดูความเก่าของ กรอบพลาสติกนะครับ ดูความเก่าของกรอบพลาสติกนะครับ ไหมแล้วดูข้างหลังนี่ครับข้างหลังนี่แบบไม่ผ่านการใช้เลยนะข้างหลังพี่ เห็นไหมไม่ผ่านการใช้เลยนะข้างหลังนะครับเลี่ยมกรอบแบบไม่ผ่านการใช้แล้วนะครับนี่เห็นไหมเห็นทองไหมพี่เห็นที่เขาปิดทองไหม เนี่ยเหลืองๆนะครับทองเนี่ยคือ เขาปิดทองนะพี่นะเขาลงรักปิดทองนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะพี่ 7,500 บาทนะครับองค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะครับผม นะครับดูด้านข้างเห็นไหมครับพี่ๆด้านข้างนะครับเห็นไหม ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับพี่มันมองไม่เห็นนะพี่นะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ผมก็จะให้พี่ๆดูนะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยเห็นไหม พลาสติกเขาขุ่นหมดแล้วนะพี่นะพลาสติกเขาขุ่นเขาเก่าหมดแล้วครับพี่เห็นไหม นะครับ โอ้โหเนี่ยพี่บอกเลยองค์นี้ผมเอา 7,500 บาทครับ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับพี่ องค์นี้2องค์เนี่ยพี่ได้มาที่เดียวกันนะครับได้มาบ้านเดียวกันนะพี่นะได้มาบ้านเดียวกันพี่เก่าทั้งคู่นะครับสวยคลาสสิกทั้งคู่นะครับอันนี้ได้สภาพแบบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ มีลวดถักเก่าๆเลยอันนี้เป็นพระที่ผ่านการใช้แต่ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกนะครับเลี่ยมแบบแนววินเทจแบบนี้ก็หายากนะพี่นะเลี่ยมแบบโบราณโบราณคนรุ่นเก่าเขาเลี่ยมกันนะครับ เขาเรียกเลี่ยมวินเทจนะพี่ๆเห็นไหม องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะครับองค์ที่1นะครับองค์ที่2ผมเอา 7,500 บาทนะครับพี่ๆ สนใจนะครับทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ